แอนแอนพี่น้องจ๋า <laughs> สวัสดีสวัสดีพี่น้อง สวัสดีสบายดีเด้อ ทุกคนสวัสดีสบายดี พี่น้องจ๋า แกงเห็ดเออไรไปแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้อีกรอบพี่น้อง แบบพี่น้อง ข้างก้อนนะแกงอันบ่ได้ใส่เห็ดนะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีเห็ดบ่ซื้อเห็ดซื้อเห็ดบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ใส่เห็ดพี่น้อง ครั้งนี้ใส่เห็ดพี่น้อง ใส่เห็ดฟางพี่น้องจ๋าเห็นไหมพี่น้อง มาพี่น้องกินแกงหน่อไม้น้ำเฮา แกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง อาหารบ้านนอกเขาเนาะพี่น้อง อาหารบ้านเฮา แกงหน่อไม้หน่อไม้พี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง ตักใส่ถ้วยก่อนพี่น้อง ปิดไฟก่อนพี่น้อง แกงหน่อไม้พี่น้องจ๋า แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้พี่น้อง ข้างก้อนบ่ได้ใส่เห็ดนะพี่น้องบ่มีเห็ดตรงนี้ใส่เห็ดพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง